ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องกบพามาสาธิตการทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ธรรมดานะครับ นี่ครับใช้เปลือกมะพร้าวแบบนี้นะครับ เปลือกใน ครับ แล้วก็มายัดใส่กะละมังนะครับ ฤดูฝนแบบนี้ไม่ต้องรองพื้นนะครับ ทางอีสานช่วงฤดูแล้งก็รองพื้นด้วยขี้ด้วงเก่านิดนึงนะครับ เพื่อให้ความชื้นคงอยู่ ครับปิดด้วยขี้ด้วงนะครับ นี่ครับปิดง่ายๆเลย แล้วก็เทด้วงใส่ ครับด้วงที่ใช้นะครับนี่ครับเรามาดูกันนะครับ นี่ครับนี่ขนาดเล็กนะครับ ที่คัดออกนะครับ ตกไซส์นะครับ ไม่ผ่าน QC ชุดนี้ นี่ครับชุดไม่ผ่าน QC นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่4กรัมนะครับ2ตัว10กรัมนะครับโดยประมาณ ชุดนี้นะครับ ไม่ใช่จัมโบ้นะครับไม่ใช่หัวบากนะครับ นี่คือจัมโบ้นะครับ มาดูน้ำหนักกันนะครับ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ150ตัวโลครับนี่ครับ10กรัมเลยครับ นี่100ตัวโลนะครับ บางตัวก็ใหญ่ไปนะครับนี่7กรัมนะครับ มาดูโดยเฉลี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ นี่ครับ5กรัมบ้าง7กรัมนะครับ5นะครับ โดยเฉลี่ยโดยรวมแล้วก็ อยู่ประมาณ150ตัวโลนะครับที่มาใช้นะครับ ก็ปล่อย ด้วงไปประมาณ130ถึง150ตัวนะครับ จะได้ดักแด้ออกมา ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ฝักไม่บางเกินไป นะครับ ก็ ด้วงของเราใช้ด้วงจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับในธรรมชาติบ้านเรานี่นะครับ ท่อนสาคู เอามา ใส่ไว้เล่นๆนะครับดูนะครับด้วงธรรมชาติของเราเห็นไหมครับ มีทั้งหัวบากมีทั้งธรรมดาเต็มเลยครับ นี่ไม่ได้เอามาใส่นะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติที่นี่ภาคใต้มันเยอะ ธรรมชาติดีนะครับ ดูชั้นล่างนะครับ โอ้โหนี่ครับ มีด้วงด้วยนะครับชั้นล่างเริ่มมีด้วงแล้ว ครับ ก็ด้วงธรรมชาติของเราครับ ตัวโตมากนะครับ ก็จองอย่างเดียวนะครับ ไม่มีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือ ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ต้องซื้อที่ฟาร์มด้วงสาคูแมงวังโคเทพของน้องกบเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ